สวัสดีครับ สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, now we have two faces, huh?
วันนี้เราจะไปเดินเที่ยวกันนะคะ ไปเดินเที่ยวป่ากัน hiking ใช่ไหมคะ ไปเดิน hiking กัน รอบบ้าน ซานตามาเรีย พี่น้องอัน ฝรั่งเขาเจ้ามักยางเนาะ
Uh,
ฝรั่งเขาชอบเดินกินข้าวเสร็จก็จะเดินกันค่ะ รอบหมู่บ้าน hiking หมู่บ้านแบบปลูกต้นไม้ที่รัก I want to show flower ดูนี่ค่ะ แบบน่ารักมากอ่ะหมู่บ้าน เขาจะปลูกดอกไม้ที่ระเบียง ทุกหลังที่นี่จะปลูกดอกไม้ที่ระเบียงบ้านกันหมดเลยค่ะ สวยมาก เออฝนตกเหรอ raining ดอกไม้ที่สวิตเซอร์แลนด์แบบสวยมาก อันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าใส่ชุดกันฝนออกมาเดินป่า คนสวิตเซอร์แลนด์ชอบเดินมาก กินข้าวแล้วก็ย่างพี่น้อง ดอกไม้ป่าแบบ ดอกไม้ป่าสวยกว่าดอกไม้ที่เราปลูกไว้ที่บ้านเลยค่ะทุกคนค่ะ ฝนตกแดดออกแล้วก็ฮ้อน แล้วก็เดิน ว้าว อันนี้เป็นน้ำตกที่ลงมาจากภูเขานะคะหาหิมะละลายอ่ะ ข้างบนหิมะละลายแล้วมันจะสิลงมาเป็นน้ำตก อันนี้คือจากหิมะละลายแล้ว เย็นเหมือนน้ำแข็งเลยอะค่ะ ได้จับน้ำมันจะเย็นเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ เย็นมาก ลูกสตรอเบอรี่เยอะมาก ที่รักดูสลับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เยอะมากทุกคน ที่ป่านี่แบบสตรอเบอรี่เยอะจริงจัง เดี๋ยวไปชิมกัน เยอะมาก บอกเลยสตรอเบอรี่เยอะมาก ทุกคน ไอเนี้ยดอกอะไร ดอก I can take ไหม อันนี้คือดอกมาการิต้า มาการิต้า สวยมาก แล้วก็เยอะมากเลยค่ะ มาการิต้า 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 มีคนถามว่า มดที่สวิตเซอร์แลนด์มีไหม มีนะคะ นี่คือมดที่สวิตเซอร์แลนด์ มดกำลังทำงาน นี่คือรังมด รังมดเขาอยู่พื้นดินนะคะ ไม่รู้ว่าไข่มันกินได้เหมือนบ้านเราไหมคือสิกินไม่ได้หรอกพี่น้อง นี่รังมด ไอ้นั้นคือรังมดนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างบน นี่คือมดสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศสุดยอด เดี๋ยวจะไปเดินต่อค่ะ เดี๋ยวจะเดินต่อเข้าไปในหมู่บ้าน ไป เดิน <laughs> คนถ่ายกล้องไห่ก็น่ารัก สวยวะคะ เป็นเมืองในฝันของของหลายๆคนเลยจ้ะ เป็นเมืองในฝันที่แบบว่าใครๆก็อยากมา สวยจริง สวิตเซอร์แลนด์สวยมาก ความสุขหาได้ง่ายๆเลยค่ะ ความสุขแบบหาง่ายมากเลยอะ แค่มาเดินเขาก็มีความสุขแล้ว คนสวิตเขาจะมีหาความสุขได้ง่ายมาก เขาจะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติ it mean natural ธรรมชาติแบบ มาหาเล่นธรรมชาติหายาง แคมปิ้ง โอ้ มีสตรอเบอรี่ตรงมอสด้วยค่ะ มีสตรอเบอรี่น้อย สวยมาก อันนี้ขึ้นมาเดินข้างบนเลยนะคะ ลุงขึ้นมาเดินข้างบนป้าแล้ว แต่ว่าต้องแบบว่า watch out
Yes, watch out.
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ จากที่ลุงเดินเดินขึ้นมานะคะ ว้าว ว้าว in the camera is so beautiful
In real life, it's also beautiful.
สูงมาก นั่นคือหมู่บ้านของเรานะคะ That is the home.
Uh-huh.
คุณผู้ชายก็จะบอกว่า ระวังนะ อันตรายนะ um what is this?
Oh.
Moss.
Mm-hmm.
อ๋อ เออ มอส เป็นมอสนะคะทุกคน เนี่ย มันเป็นมอสนะ สวยมาก ขึ้นแบบแน่นหนาแล้วก็สวยมาก ดูค่ะ สูงมาก ลุงปีนขึ้นมาพี่น้อง อุ๊ย เหมือนผักแว่นเลยอ่ะ อันนี้เหมือนผักแว่นเลยค่ะทุกคน สวยมาก อันนี้นะ สำหรับให้ tourist รู้ว่า คุณมาถูกทางแล้ว ต้องเดินตรงนี้นะ มันจะมีแบบว่าสี โอ้ mushroom Can I go have a look? อยากเห็นจ้ะ เจอเห็ดแต่น่าจะเป็นเห็ดเบื่อนะคะทุกคน เห็ดเบียร์ How we can go back? มีคนยืนมองว่ามึงจะกลับได้ไหม กลับได้ทำไมจะไม่ได้ โอเค ผู้หญิงไทยคือแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วค่ะ อันคุณผู้ชายย่านว่า ลุงปีนขึ้นไปสูงสูงเราลงบ่ได้ ยืนคำแอล คุณผู้ชายบอกว่า เธอ เคลื่อนไหวกล้องเร็วเกินไป เธอต้องเคลื่อนไหวช้าๆ เบิ่งเลยค่ะ ดีนะ ซื้อรองเท้าใหม่ ซื้อรองเท้าสำหรับ hiking สำหรับเดินเขาโดยเฉพาะค่ะ มันสิบ่ลื่น นี่คือทางที่เราจะไปนะคะ วัดเช่านะคะ เช่านะคะ อันนี้คือน้ำตกลงลงมาจากบนเขาเลยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นน้ำที่ลงไปจากบนภูเขานะคะ จะไปให้ที่ชาวแบบชาวชาวนาชาวสวนที่เขาทำไอเนี่ยค่ะ four hundred year เหรอคะนี่
More, oh, several hundred.
เหมือนกับเจ็ดร้อยปีห้าร้อยปีที่แล้วเขาใช้อันนี้ เนี่ยค่ะ น้ำนี่จะไหลลงไปหมู่บ้านนะคะทุกคน คือชาวบ้านจะใช้น้ำจากอันนี้แหละ เพื่อใช้ในการเกษตร Wow, amazing for seven hundred year
Several hundred.
ago. Wow,
Several.
several. สวยมาก
Some hundred. I don't know how much, but a lot.
คือแบบว่า นานมากอะสำหรับอันเนี้ยลุงจะเดินตามนี่นะคะ นี่คือเดินทางกลับบ้าน ถ้าใครหลงทางก็คือ ใครหลงทางให้เดินตามนี้ได้เลยนะคะ นี่คือเดินลงจากภูเขาแล้วจะเจอ จะเจอหมู่บ้าน ว้าว ความเป็นธรรมชาติสูงมากค่ะทุกคน สูงหลายแห้ง ความเป็นธรรมชาติแบบ เลิศแห้ง ตะมุตะมิคัก คนมาเดินเยอะนะคะ ไอ้น็อต
Merci.
<laughs>
C'est pas, c'est
เบิ่งอีนี่หน่อยมันเก็บบักสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อีหลายย่ามใดสิไปฮอดละลูกเก็บสตรอเบอรี่ พ่อกับแม่แลนหนีนี่จากลูกเก็บสตรอเบอรี่ เนี่ย สิลูกใหญ่ก็อยู่ซูริก It's more tasty อ่าฮะ แล้วก็หวาน หวานก็อยู่ซูริกแห้งจ้ะ สตรอเบอรี่ที่นี่คือแบบว่าหวานแห้ง จะหวานกว่าที่ซูริกมากเลยนะคะ โอ้ it poison I think พ่อเห็ดเด้อพี่น้องแต่ว่า น่าจะเป็นเห็ดเบียร์ เห็ดเบียร์ <laughs> อ้อยน้ำมูกไหล เบิ่งความใสของน้ำพี่น้อง อ้าย so cold น้ำแบบเย็นมาก น้ำแบบเย็นมาก เอาใส่ดอกไม้ไป อ่า My hand is fresh freezing. You will see, honey, how the camera smooth. You will see.
Yes, boss.
พี่น้องอย่าหาเห็ด ลุงเอามือไปจุ่มมึงหันมือแข็งเลยอ่ะ ว้าว น้ำเย็นเหมือนเอาไปไว้ในห้องฟิตเลยอ่ะ ว้าว ตรงนี้คือแบบวิวดีมาก อันนั้นคือหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่ลุงอยู่คือตรงนั้น